สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาเล่าเรื่องตำนานพระสมเด็จองค์ลุงพุฒ กับอาจารย์ไพศาลพระเครื่องพระสมเด็จ
ครับ
สถานที่สอนให้ดูแลพระดูพระสมเด็จให้เป็นด้วยตัวเอง
ครับ
และออกใบรับรอง
ครับ
อาจารย์ไพศาลมักจะเวลาฝึกอบรม ลูกศิษย์หรือผู้มาร่วมอบรมจะมักจะถามคำว่าช่วยเล่าองค์ลุงพุฒให้หน่อย
ครับ
แต่นี้
เวลาครับ
ล่าสุดเนี่ยผมมีข้อมูลลุงพุฒแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่อาจารย์ไพศาลเล่าเรื่องลุงพุฒยังไงครับ
อ๋อแต่ก่อนหน้านี้นะฮะที่ผมเปิดบรรยายเนี่ยเวลาผู้ที่อบรมเนี่ยเวลาผู้อบรมเขาจะ ผมสอน3ยุค4พิมพ์และทีนี้ผมก็จะเน้นองค์ครู
ครับ ครับ
เช่นลุงพุฒ พิมพ์ลุงพุฒพิมพ์อธิบดีพิมพ์เสียดม
ครับ
ทีนี้ก็มีผู้อบรมเนี่ยเขาก็ถามว่า
นี่นะครับ
อยากทราบประวัติของพิมพ์ลุงพุฒเนี่ยฮะ
พี่เล่าต่อเลย
มีที่มายังไง ทีนี้ผมก็เลยเล่าบอกว่าอ๋อลุงพุฒเนี่ย พิมพ์พระสมเด็จองค์เนี้ยเป็นพิมพ์ลุงพุฒที่ฉายาเจ้าของเดิมเนี่ยต้นแบบเนี่ยเขาเรียกว่าเขาชื่อลุงพุฒเป็นชาวชุมชนวัดระฆัง
นี่เดี๋ยวก่อนมีสองตำนาน
แล้วก็ มี
มีสองที่มาลุงพุฒ
ทีนี้มีสองที่มาก็คือว่าตำนานแรกเนี่ยคือเป็นคนชุมชนวัดระฆัง
คนแรกก่อน ครับ
แล้วก็ไปรู้จักคหบดีนายตำรวจนายทหารก็เลยมีชื่อขึ้นมาและส่วนอีกตำนานหนึ่งก็บอกว่าเป็นคนบางขุนเทียน ผมก็เลยไม่ทราบว่า ประวัติตรงเนี้ยความชัดเจนเนี่ย แล้วเวลาผมบรรยายไปเนี่ยผมก็จะบรรยายเดิมๆซ้ำๆที่ว่าผมทราบมาอย่างนี้ที่ศึกษามาหลายๆปีมาเนี่ย
ครับ
ทีนี้ตอนหลังมาเนี่ย มีลุงพุฒขึ้นมาอีกแล้ว
เป็นคนที่สาม
ก็คือคนที่3ที่คุณไตรเทพไปทำข่าวมาเมื่อเร็วๆนี้สดๆร้อนๆว่ามีลูกหลานลุงพุฒอยู่เป็นชาวเพชรบุรี
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้หลักฐานตรงเนี้ย มันคุณไตรเทพไปสัมผัสลูกหลานมาแล้วน่าจะเป็นไปได้ว่าจะเป็นลูกหลานจริงอะไรต่างๆแล้วก็มีพระสมเด็จโชว์ให้ดูว่าพระสมเด็จเนี่ยได้มาจากลุงพุฒของลุงพุฒเขา
ครับ ครับ
แต่นี้ผมก็นั่งเฝ้ามองว่า ใช่องค์นั้นหรือเปล่าเพราะผมทราบว่าองค์ลุงพุฒต้นแบบเนี่ยจริงๆเนี่ยไปที่ผมทราบมาไปอยู่กับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน
ครับ
หน้านี้นะฮะแต่ทีนี้เมื่อปี60เนี่ย ผมมาเจอ
นี่องค์ลุงพุฒนะครับองค์นี้
ใน
โอเค อาจารย์เมื่อปี 60 องค์ลุงพุฒเข้าสู่หน้าตาท้องตลาดอีกทีนึงหน้าตาวงการสื่ออีกที
เนี่ยเมื่อ ทีนี้ จากหลายๆปีก่อนเนี่ยผมจะทราบว่าไปอยู่กับท่านผู้ใหญ่คนหนึ่ง
ครับ
แล้วปรากฏว่าเมื่อตอน หนังสือพิมพ์ข่าวสดเนี่ยฉบับวันที่24สิงหาคมปี 60ปรากฏว่ามีใบรับรองพระแท้ขึ้นมาเพราะพิมพ์ตรงนี้เพราะผมทราบอยู่แล้วว่าพิมพ์ที่ในภาพพระสมเด็จเนี่ยในหนังสือเนี่ยมันเป็นพิมพ์ลุงพุฒ
ครับ ครับ
ผมก็เลยทราบทันทีเลยว่าอ๋อแสดงว่าพิมพ์ลุงพุฒเนี่ยได้เปลี่ยนมือแล้วจากผู้ใหญ่น่าจะเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนมือ
น่า จะสันนิษฐานนะครับ
ไปจากผู้ใหญ่คนนี้แล้ว
ครับ
ครับเพื่อเนื่องจากว่าผมเห็นในใบรับรองพระแท้
ครับในใบรับรองพระแท้
เกิดขึ้น
ล่าสุดเนี่ยมีการ ออกใบรับรองพระแท้เมื่อปี 60 60อาจจะอยู่ที่เดิม หรืออาจจะมีการเปลี่ยนมือไปแล้ว
หรือเปลี่ยนมือไปแล้ว ครับตรงเนี้ยแต่หลายปีก่อนเนี่ยทราบว่าอยู่ผู้ใหญ่คนเนี้ย
ครับ
อยู่นานอยู่หลายปีแต่เมื่อ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยที่หนังสือพิมพ์ข่าวสดลงเนี่ยมันทำให้มีความรู้สึกว่า จะยังอยู่ที่เดิมอยู่หรือเปล่า
ครับก็เดี๋ยวจะมาหาข้อมูล
หรือออกไปรองพระแท้เพื่ออะไร
ครับผม
ตรงนี้อะไรไม่ทราบนะฮะ
ครับผมตอนนี้เสน่ห์ของพระองค์ลุงพุฒอยู่ตรงไหน
คือประวัติความเป็นมาฮะที่เขาเล่ากันมาเนี่ยเดิมเนี่ยผู้ที่ศึกษาพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเนี่ย มันจะมีพิมพ์หนึ่งที่ก็เรียกว่าพิมพ์ องค์บุญส่ง เป็นพิมพ์ที่สวยที่สุดในณขณะนั้น
ครับ
มีการประกวดมีการแข่งขันกัน
ครับ
แล้วปรากฏว่ามีคนผู้ถือ มีองค์ลุงพุฒเกิดขึ้น
ครับ
ทำให้พิมพ์ลุงพุฒเนี่ยเขาวงการเขาก็ชมกันว่าสวยกว่าองค์บุญส่ง
ครับ
ก็เลยมีการมีทาบทามมีการขอแลกเปลี่ยนกันที่ผมทราบนะ
ครับ
มีการแลกเปลี่ยนด้วยเงิน และพร้อมทั้งที่แต่ก็ตกลงกันไม่ได้
ครับ
แต่สรุปสุดท้ายว่าไปอยู่ผู้ใหญ่คนนี้
ครับ
อยู่หลายปี
ครับ
และถึงจนผลสุดท้ายเนี่ยผมมาทราบว่า
น่าจะมีการเปลี่ยนมือ
ใน น่าจะมีการเปลี่ยนมือในหนังสือข่าวสดเนี่ยนะหนังสือพิมพ์ข่าวสดครับ
ก็ ทีนี้พอการมีลุงพุฒที่ผมไปทำคลิปมาเนี่ยอาจารย์มองว่าไง
คือประเด็นผมวิธีคิดของผมทีนี้จากการที่ศึกษาพระสมเด็จแล้วผมมีการเปรียบเทียบประวัติความเป็นมาอะไรต่างๆเนี่ยว่าความเป็นไปได้ไหม
ครับ
แล้วผมเองเนี่ยผมถือว่าผมไม่ใช่ว่าผมเก่งผมถือว่าถ้าใครที่ว่ามีหลักฐานชัดเจนมายืนยันกับผมตามที่ผมบรรยายไปแล้วผมสามารถลบล้างความคิดของผมที่ผมมีอยู่ได้
กล้าบรรยายเพิ่มเติมว่าตอนนี้มันมีข้อมูลตรงนี้มาแล้ว
กล้าบรรยาย ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าสิ่งที่ชัดเจนกว่าผมที่ว่ามันมีหลักฐานยืนยันทำให้ผมน่าเชื่อถือมากขึ้น
ครับ
ตรงเนี้ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมจะยอมรับตรงนี้เพราะผมเองเนี่ยเปรียบเหมือนน้ำก้นแก้วครับถ้าสิ่งไหนที่ถูกต้องผมก็จะลบของผมออกไป
ครับ ครับ
ลบข้อมูลของผมหักล้างออกไปซะแต่ทีนี้ด้วยความคิดของผมตรงเนี้ยผมยังติงกับคุณไตรเทพเขาว่าแกเป็นผู้สัมผัสลูกหลานแต่ผมไม่ได้เป็นผู้สัมผัสแต่ผมก็ยังติงกับคุณไตรเทพว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าของเป็นพิมพ์ลุงพุฒจริงต้องมีหลักฐานให้เห็นว่าเคยอยู่กับลุงพุฒจริงๆมาให้เห็น
ครับ แต่นี้ผมก็บอกอาจารย์ครับ ผมมีรูปเขาแค่2 ใบ <laughs> ผมมีรูปลุงพุฒแค่2 ใบเองนะครับ คือ
รูปถ่าย
รูปถ่ายที่เขาถ่ายแบบเท่ๆสมัยก่อน กับรูป
ตอนหนุ่มกับตอนแก่
ตอนหนุ่มกับตอนแก่ คือถ่ายภาพพระผมว่าเขาอาจจะไม่คิดถึงตอนนั้น
ทีนี้ตรงเนี้ยนะฮะมันก็เลยกลายเป็น
แต่สิ่งหนึ่งน่าเหมือนกันครับ ลุงพุฒที่ลุงผุดนะครับ ชาวเพชรบุรีลุงผุดลอดฉิม
รูป
ลูกแต่เขาจะออกเสียงพุทธพุทธพุทธคนไกล
ภาษาเหนือ
ภาษาเหนือนะครับและ
ภาษาเพชรบุรี
ครับ แล้วเสร็จร้อยปุ๊บเรื่องที่เหมือนกันก็คือ ลุงพุดเนี่ยลุงผุดลอดฉิมเนี่ยครับ เมา แล้วเสร็จร้อยเป็นคนกินเหล้านะครับ
อืม ครับ
เสร็จร้อยปุ๊บ ที่ตรงก็คือ จะมีคนตีเอาพระ แต่รอดทุกครั้งมาสอดคล้องกับประวัติ
อืม
ที่บางขุนเทียนเนี่ย กับลุงพุฒที่บางขุนเทียนนะครับ คือถ้าใครมีลูกใครเป็นลูกหลานลุงพุฒ ต้องควรมาแสดงให้ดูนิดนึงว่าคือที่เรื่องเล่ามันจะได้ถูกต้องขึ้น
คุณไตรเทพก็จะไปทำข่าวอีกทีนึง
ผมจะไปทำข่าวยืนยันตามหาลุงพุฒอีกทีนะครับแต่ตอนนี้พระองค์ลุงพุฒของเขานี่เป็น
ถ้าเกิด
พระองค์ลุงพุฒ เป็นเรื่องเล่าว่าเป็นของลุงพุฒ แต่ผมมีที่เด็ดว่าเป็นพระของลุงพุฒนี่ดิ
และทีนี้
น่าสนใจมากพระของลุงพุฒกับองค์ลุงพุฒ
ใช่ฮะทีนี้ประเด็นเนี่ยที่ว่าจะยืนยันหลักฐานอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะหลักฐานตรงนั้นน่ะความชัดเจนและนี้ผมก็ทราบมาอีกว่า
ครับ
ตอนผมไปบรรยายอยู่ที่ศรีสะเกษ
อ่า
มีเซียนพระท่านหนึ่ง เขาบอกว่าพิมพ์ลุงพุฒอยู่กับเขาที่ธนาคาร
อ่า อ่า
ทีนี้ผมก็ยังไม่ทราบว่าจะจริงหรือเท็จเนื่องจากว่าผมไม่ได้เห็นองค์พระ
ครับ ครับ
เรื่องนี้มันเป็นกลายเป็นปริศนากับผมอยู่เหมือนกันว่าบอกว่าอยู่กับเขา
อ่า
แล้วประกอบกับว่าในหนังสือพิมพ์ของข่าวสดอันนี้อีก
อ่า
มันก็เลยไม่ทราบว่าสรุปว่าพระพิมพ์ลุงพุฒองค์เนี้ย
อยู่ไหน
อยู่กับใคร
นี่เดี๋ยวผมจะเอาพระของลุงพุฒเลย ที่เขาบอกว่าได้มาจากลุงพุฒกับมือ มาตรวจสอบมวลสาร
ครับ
มาเช็คดูว่า ของถ้าเป็น ลุงพุฒน่ะที่คนเพชรบุรีนะครับว่าเล่นพระเนื้อไหน เล่นพิมพ์ไหนแต่พิมพ์พุทธซ้อนเล่นได้นะครับ <laughs> อันนี้อาจารย์ครับขออาจารย์นี้เปิดอบรมยังไงที่ไหนครับ
อ๋อผมเปิดที่ไพศาลพระเครื่องพระสมเด็จที่เลขที่ 20อาคารเลขที่20ติดกับธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ SCB รัชโยธินนะฮะ
ครับผม ครับ ครับผม ก็ถ้าอาจารย์เปิดวันไหนก็วันไหนติดต่อมาตามเบอร์นี้
เวลาผมเปิดตรวจพระทุกอาทิตย์ละ3วันมีวันอังคารวันพฤหัสวันเสาร์
ครับ
แล้วก็มีการอบรมพระวันอาทิตย์
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าผู้สนใจลงทะเบียนมาอบรม มีจำนวนสัก5ท่านขึ้นไปผมก็จะเปิดอบรมนี่อบรมไปแล้วรุ่นที่5แล้วครับ
คนละเท่าไหร่อาจารย์
ท่านละ 2,000 บาทรวมอาหารกลางวัน
ครับ
ครับ
กี่วันอบรมกี่วัน
วันเดียวครับวันเดียวแล้วก็อบรมเสร็จตอนเย็นได้ประกาศนียบัตรไปด้วย
ในการอบรม 2,000 นี่คุ้มไหมผมถามจริง
มีท่าน
ถามแบบกำปั้นทุบดินว่าผมจ่ายเงินให้อาจารย์ 2,000 บาท
ถามดีครับมีท่านหนึ่งมาจากลำปางจริงๆเจตนาเขาเนี่ยเพื่อจะมาตรวจพระเฉยๆ
อ่า อ่าอ่า
เผอิญผมมีการอบรมวันรุ่งขึ้น
อ่า
ไหนๆเขาบอกเขามาแล้วเขาไม่อยากเสียเที่ยวเขาเลยเรียนเขาเลยมาเรียนกับผมไปด้วยมาเรียนเสร็จปั๊บ
อ่า อ่า
ท่านรู้สึกว่าเขาเนี่ยอดีตเขาเคยเป็นผอ.มาก่อนเหมือนกัน
มีความรู้
เกษียณแล้วมีความรู้เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งตำแหน่งเดิมเป็นผอ.มาก่อน
ครับ
แล้วก็ประกอบกับว่า เขามาเสนอพระผมบอกว่าเชิญท่านถ้าสนใจถ้าจะศึกษาอบรมเนี่ยก็พรุ่งนี้ผมอบรมรุ่นที่5 เขาเลยอ๋อเหรองั้นสนใจก็เลยลงทะเบียนมา
อ่า ครับ
แล้วมาเรียนเนี่ยพอสุดท้ายวันที่เรียนเนี่ยเขามาเรียน จนวันตอนเย็นแล้วเขาพูดว่าโอ้โหคุ้มมากเลยที่ได้มาเรียนโชคดีได้มาเรียนเขาพูดอย่างนี้ครับเขาบอกอย่างนี้เลยบอกว่าคุ้มมากคุ้มมากเลยที่มาเรียนที่นี่
ที่นี่สอนให้คนดูพระสมเด็จเป็นนะครับ
เป็นด้วยตัวเองครับ
เป็นด้วยตัวเองถ้าเป็นด้วยตาเซียนนี้จบไม่จบ
ใช่ครับ คนละเรื่องกันครับ เพราะว่าผมที่เน้น3ยุค4พิมพ์ถ้าคุณมีความรู้จำพิมพ์3ยุค4พิมพ์ได้ ประกอบกับขมวดกับองค์ครูที่วงการนิยมอย่างเช่นองค์ลุงพุฒก็ดี
ขุนศรี
องค์อธิบดีก็ดีองค์ขุนศรีก็ดีองค์เสียดมก็ดี
ผมมีองค์หนึ่ง องค์ไตรเทพ
ตั้งเองได้ครับ
<laughs> คือ
แล้ว
ถ้ามีอาจารย์มีองค์อาจารย์ไพศาลไหม
นี่ โอ้โหถ้าองค์อาจจะมีหลายองค์
เฮ้ยอาจารย์ต้องตั้ง อาจารย์ไพศาลต้องตั้งว่าองค์
ทีนี้ผมขอเท้าความนิดนึงวันนั้นเนี่ยผอ.คนนั้นที่ท่านมาเรียนด้วยวันรุ่นที่5นี่นะฮะ
ครับ
วันนั้นพอรุ่นนี้พอดีรุ่นพิเศษมาเรียนสามท่าน
ครับ
3ท่านนะฮะจัดกรณีพิเศษขึ้นมา แล้วประกอบกับว่า คือถ้าใครมาเรียนกับผมผมจะให้พระสมเด็จ
ครับ
ที่ผมสะสมมานะฮะและส่วนใหญ่เป็นองค์ครู
ครับ ครับ
แล้วถ้าหลายท่านผมว่าอาจจะเอามาสักสมมติว่า10ท่านผมว่ามา3องค์ให้จับฉลาก
ครับ
แต่เนื่องจากวันนั้นเนี่ย อบรมแค่3ท่านผมก็เลย ไหนๆจะให้แล้วก็ให้ครบทั้ง3ท่านเลย
ครับ
นะเป็นพิมพ์เสียดม
ครับ
พิมพ์เสียดมตรงเนี้ย ทีนี้พอปรากฏว่าพอผมมอบให้แต่ละท่านแต่ท่านพอปรากฏว่าไปส่งให้ ท่านผอ.คนเนี้ย ปรากฏว่าพระหลุดมือ
พระแตก
พระหลุดมือหล่นลงไปกระทบกับที่เหล็กคานที่โต๊ะฮะ
ครับ
ปึ้งแล้วก็ กระเด็นกระดอนลงไปที่พื้น
ครับ
ปรากฏว่าพระไม่ได้เป็นอะไรเลยครับ ไม่แตกหักอะไรเลยผมเลยเรียกว่าแล้วเป็นพิมพ์เสียดมด้วย
อ่า
ผมเลยเรียกว่าเสียดมรุ่นตกไม่แตก จริงเรื่องจริง
ก็
แล้ว
คือ
ก็จะเตรียมให้ด้วย
<laughs> โอเคครับคือทางช่องเนี่ยทำให้คนเนี่ยมีความรู้ที่หลากหลาย
ใช่ครับ
อาจารย์เนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วอาจารย์ไพศาล
69เต็มครับย่าง70
69เต็มเข้ายัง70ไม่เคยเป็นทำตัวเป็นน้ำล้นแก้วเลย
ใช่ครับ
คาไว้ครึ่งแก้ว
ใช่ครับ
คาไว้ค่อนแก้ว
ถ้าผู้ไหนที่ว่ามีความรู้ที่ว่าผมเคยบรรยายไปแล้วถ้ามีความหลักฐานชัดเจนกว่าผมผมยินดีหักล้างลบล้างความรู้ตรงนั้นออกไป
แล้วจะใช้เป็นความรู้ต่อบรรยายต่อ
เพื่อ ใช้แล้วก็เติมของท่านที่ถูกต้องเข้ามา
ครับ
เติมให้ผม นะฮะตรงเนี้ย แล้วผมก็บอกว่าผมเคยถาม คนที่มาเซอร์พระก็ดีหรือผู้ไม่อบรมก็ดีว่าผมถามว่ารู้ไหมใครเป็นอาจารย์ผม
อ่า
อาจารย์พระสมเด็จใครเป็นอาจารย์ผมรู้ไหมครับผมบอกอาจารย์ผมคือหนังสือตำราทั้งเล่มเล็กเล่มใหญ่แล้วก็พระที่ผมเจอมาแล้วก็พวกท่านทั้งหลายนี่แหละ
ครับ
ที่เอาพระมาตรวจผมเนี่ยคืออาจารย์ผม
ทำให้แปลกจาก พูดถึงหนังสือพระหน่อยหนังสือพระสมเด็จที่พูดถึงพระสมเด็จครั้งแรกนี่อายุเท่าไหร่หนังสือนะเฉพาะตัวหนังสือเป็นหนังสืองานศพหรือหนังสือที่เรา
โอ้โห
ยังไม่
หลายสิบปีครับหนังสือพระสมเด็จเนี่ยเห็นมาหลายสิบปีแล้วครับ
ไม่ใช่เล่มแรกๆอายุเท่าไหร่อายุของหนังสือ
หนังสือประวัติที่ผมศึกษามาเนี่ย
ครับ
ประวัติของประวัติสมเด็จหรือว่าอุโตเนี่ยนะฮะ
ครับ
เล่มแรกเล่มที่ว่าน่าจะอายุมากที่สุดก็คือของอมาตรีทิพโกษา
อ่า
หรือสอนโลหานันท์
ครับ
ท่านเขียนเมื่อปี 73
2473
ฮะ
คือหลังจากสมเด็จโตมรณภาพกี่ปี
ปู่โตมรณภาพ2415ก็ประมาณ60 ปีอ่ะ
60 ปี
ประมาณ60 ปี ที่เขียนกันมา
60 ปีคนยุคหลวงปู่โตตายหมดแล้วเนี่ย
ทีนี้อย่างนี้ปรากฏว่าหนังสือที่ท่านเขียนไปเนี่ยนะฮะ ผมจะขออนุญาตนั่นนิดนึงว่าผมไม่ได้ละลาบละล้วงหรือสบประมาทท่านอาจารย์ที่ผู้เขียน
ครับ
แต่ผมเปรียบเทียบว่าความเป็นไปได้
ต้องเอาตำราของอาจารย์ไปเทียบเคียงกับเล่มอื่นด้วย
เป็นไปได้ครับความเป็นไปได้ว่าหลายๆอาจารย์ที่ผมศึกษามาเนี่ยพระยาทิพโกษาเนี่ยถึงแม้ว่าท่านจะเขียนปี2473ซึ่งศึกษาแล้วเก่าที่สุด
ครับ
ที่เจอมา แล้วก็มามี2492 2495 2494 2495 251กว่าอะไรพวกนี้แต่ผมเปรียบเทียบดูแล้วว่าพระยาทิพโกษาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ประวัติของปู่โตเนี่ย ท่านบอกว่าปู่โตเกิดในยุคพระเจ้าตากสิน สมัยอาแซหุ่นกี้ขอดูตัวพระยาจักรี ซึ่งในปีนั้นประมาณปี 2319 ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
ครับ ตรงนี้ต้องไปเทียบเคียงกับเล่มอื่นแล้ว
ใช่ทีนี้นอกจากเทียบเคียงทุกๆเล่มมาแล้วและความเป็นไปได้เนี่ยส่วนใหญ่สรุปลงอยู่ที่ว่าปู่โตเกิด17 เมษายน 2331 2331
ครับเรื่องประวัติสมเด็จโตพระสมเด็จโตศึกษาไม่มีวันจบ
ใช่ครับ ทีนี้ศึกษาเนี่ยคือต้องพยายามหาตกผลึกเป็นเรื่องๆว่าใช่ไหมชัดเจนแล้วยังถูกต้องแล้วยัง
ครับ ครับ
ถึงผู้เขียนที่หลังเนี่ยจะต้องว่าความชัดเจนตรงเนี้ยว่าใช่ไหมไม่ใช่ว่าแล้วที่ผมศึกษามาเนี่ยผมทราบเลยว่าจะเป็นการก๊อปต่อๆกันมา
ครับ
แม้แต่ คุณฉันทิตกระแสสิน
กระแสสิน
ก็ยังก๊อปของพระทิพโกษาอมาตย์ตรีทิพโกษาสรวนันท์
ครับ
ไปด้วยตรงเนี้ยมันก็เลยความหมายพอผมอ่านว่าผมจะศึกษาจะรู้ว่ามันก็ก๊อปกันมาแล้วทีนี้ความเป็นไปได้แล้วความจริงมันคืออะไร
ครับ
มันต้องเปรียบเทียบหลายๆตำราหลายเล่มแล้วเราจะรู้ประกอบกับว่าต้องเห็นพระจริงเยอะๆแล้วเราจะสรุปได้
แล้วจะ ครับ
ครับ
ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ